ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า วันนี้เป็นวันพุธสัปดาห์ที่2ในเทศกาลปัสกา ข้อใหญ่ใจความที่อยากจะให้พี่น้องรำพึงก็คือ เมื่อบรรดาพระสาวกได้ถูกจับ แต่มีเทวดามาปลดปล่อยเขาให้เป็นอิสระ และตอนเช้าขึ้นมาเนี่ยพวกเขาก็ไป เข้าไป ในวิหารแล้วก็เริ่มสั่งสอนในวิหารนั้น เราจึงเห็น การที่ท่านออกมานั้นมันไม่ใช่ออกมาด้วยความลังของตนเองแต่เป็น ทูตสวรรค์องค์หนึ่งขององค์พระผู้เป็นเจ้าได้เปิดประตูคุก นำบรรดาพระสาวกออกไปกล่าวว่า ท่านทั้งหลายจงไปที่พระวิหารและประกาศพระวาจาเกี่ยวกับชีวิตใหม่นี้ให้ประชาชนฟังเถิด เมื่อบรรดาพระสาวกได้ฟังดังนั้นก็เข้าไปในพระวิหารตั้งแต่เช้าตรู่และเริ่มสั่งสอนที่นั่น ก็พี่น้องคงจะวาดภาพได้เลยว่าพวกสมณะและคนที่เกลียด บรรดาสาวกคงจะตกกระจายไอ้นี่มันเป็นผีหรือเปล่าเนี่ยเราจำคุกไว้แน่นหนามีโซ่มีตรวนอะไรเรียบร้อยมันออกมาได้อย่างไรใช่ไหมครับพี่น้อง แต่ก็มีการอัศจรรย์อยู่เสมอเวลาที่ บรรดาสาวกเขา บันทึกไว้ว่าเขาไม่ ได้เดินบนเส้นทาง ที่โปรยด้วยดอกกุหลาบเลย มีหนังสือเล่มหนึ่งที่เป็นจิตวิทยาก็ได้บอกกับพวกเราว่า ให้เราทำมันเถิด ขอให้เรา เลิกใช้คำว่าแต่ว่านะครับเพราะว่าทุกครั้งที่แต่ว่าเนี่ยมันก็หมายความว่าเฉยออกไปแล้ว ความตั้งใจนั้นมันไม่เต็มที่แล้ว ดังนั้น ชื่อของเรื่องนี้ก็ทำให้พวกเรามาดูว่า ในชีวิตคริสตชนของเรา ก็คงจะมีอยู่3กลุ่มนะมั้ง กลุ่มหนึ่งก็คือพวกหนึ่งที่ฝังศีรษะของเขาอยู่ในทรายคือมุดเข้าไปในทรายแล้วก็ ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นอะไรทั้งนั้นที่เกิดขึ้นเนี่ย ส่วนกลุ่มที่สอง ก็คือบุคคลที่นั่งอยู่ที่ชายหาดจ้อง สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น ส่วนกลุ่มที่สามนี่ก็คือพวกที่ ลุกขึ้นมาแล้วก็บอกเอาละคราวนี้เราจะต้อง มุ่งหน้าที่จะทำอะไรสักอย่างให้มันมีเกิดให้เหตุการณ์ได้เกิดขึ้น บรรดาอัครสาวกก็เป็นพวกที่สามนี่แหละครับที่ ลงทุนลงแรงแล้วก็ไม่มีใครสามารถที่จะหยุดยั้งพวกเขาได้ แม้จะถูกคุกคามถูกขู่เข็นถูกจับจำคุกเป็นไม่รู้กี่หนนะครับ นี่ก็คือบุคคลที่ สามารถ ทำงานที่ ถูกท้าทายมาในชีวิตของเขาว่าคนทั่วไปนี้จะทำไม่ได้แต่ว่าพระสาวกก็ทำไปแล้วว่าพี่น้อง พวกเราก็คงจะเป็นกลุ่มที่สามกับอัครสาวกคือเราไม่ยอมท้อถอย และเราจะทำจนกว่าพวกเราจะ จากโลกนี้ไปนะครับ ส่วนพระวรสารวันนี้ ก็พูดถึง เรื่องที่ พระเยซูเจ้า บอกว่าพระผู้เป็นเจ้าทรงรักโลกมาก จนถึงกับประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อว่าทุกคนที่เชื่อในองค์พระบุตรนั้นก็จะไม่ตาย แต่จะมีชีวิตนิรันดร เราจึงเห็นว่าข้อใหญ่ใจความตรงนี้ มันลึกซึ้งมาก เพราะเป็นการสรุปพระคัมภีร์ทั้งหมด นะครับ72เล่มเนี่ยสรุปอยู่ตรงนี้เอง ว่าพระเป็นเจ้ารักโลกอย่างมากจนถึงประทานพระบุตรของพระองค์เพื่อให้เราได้มีชีวิตนิรันดร นะครับ ฉะนั้นเราจะเอาอะไรอีกครับพี่น้องเพราะ พระเป็นเจ้าก็ประกาศแล้วยืนยันแล้ว แล้วก็เราก็เห็นแล้ว แต่บางที เวลาที่พวกเราเจอปัญหาเข้ามาเนี่ยเราอาจจะตั้งคำถามว่าพระเป็นเจ้ายังรักเราอยู่หรือเปล่าทำไมเหตุการณ์ถึงเกิดขึ้น อย่างเช่นสึนามิที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ย ทุกคนจนถึงเวลานี้เมื่อรำลึกถึงสิ่งนั้นที่เกิดขึ้นในสึนามิที่หอบเอาตึกหอบเอาเรือหอบเอาทุกสิ่งทุกอย่างมาเหมือนกับตุ๊กตาอยู่น้ำเนี่ยนะครับทำให้เรากลัวมากเลย กลัวว่าเราคุมสถานการณ์ไม่ได้แล้วเนี่ย บางที เมื่อพวกเรามาดู สิ่งต่างๆเหล่านี้แล้ว เราก็จะสรุปไปในทางร้ายว่าพระเป็นเจ้าไม่รักมนุษย์จนถึงกับให้มีสึนามิหรือมีภูเขาไฟหรือมีแผ่นดินไหวมีอะไรต่างๆเหล่านี้ แทนที่เราจะไปโทษพระเป็นเจ้าว่าพระเป็นเจ้าในใจดำบางทีเราก็ต้องมามองมนุษย์ว่ามนุษย์เราเนี่ย ใจดำต่างหากที่ทำลายธรรมชาติ ก่อนนี้ทำไมไม่มีพายุแรงไม่มีแผ่นดินไหวแบบเร็วๆมากๆแล้วก็สึนามิอย่างเงี้ยมันก็ไม่ค่อยจะมี แต่ตอนหลังๆมาเนี่ยมีเยอะ ก็เพราะว่าพวกเราทำลายธรรมชาติไปมากมายเหลือเกินพี่น้อง ภูเขาเหล่ากาแต่ก่อนเนี่ยเต็มไปด้วยต้นไม้พ่อเคยอยู่แถวเพชรบูรณ์ บางทีผ่านไปทุกทีก็อยากจะร้องไห้ ก็เพราะที่นั่นนะ ภูเขานี่ โกรนหมดเลยไม่มีต้นไม้อ่ะและผู้คนก็ไป จับจองแล้วก็ทำเป็นรีสอร์ทบ้างทำอะไรบ้างหลังมาก็บ่นอีกว่าทำไมไม่มีน้ำพวกเราฝน ไม่ค่อยตกที่นี่ก็สมน้ำหน้าเพราะว่าเราทำลายธรรมชาติหมดแล้วอ่ะ แล้วก็ธรรมชาติก็จะเล่นงานเรา ฉะนั้นการที่ เมื่อมองดูแล้ว เราก็จะเห็นว่า พระผู้เป็นเจ้ายังรักเราเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าเราจะต้องเปลี่ยนนิสัยเปลี่ยนท่าทีของเราเสียใหม่เพื่อโลกของเราจะได้ดีขึ้น จริงไหมครับ สวัสดีครับพี่น้อง
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยจำเนียรสันติสุขนิรันดร์